ครับผมเนาะเอา
ค่ะ
65รถ
สวัสดีพี่น้องเด้อ
ค่ะ
2565
มาตามตอนในทางอาจารย์ต้นเพิ่นครับผมเนาะแตกมาหลายงวดซ้อนแล้วพี่น้อง
แม่น อืม
เลขพิชิตความรวย
เน้นๆให้แล้ว
สวัสดีค่ะอีแม่เบิ่งทุกมื้อ
เพิ่นเน้นตัวใดออกตัวนั้นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับอาจารย์เพิ่นให้อีดีพี่น้องเด้อ
อีแม่เบิ่งทุก
เลขพิชิตความรวยพิจารณาเป็นแนวทางหั่นละ
ว่า ชุดนี้ละชุดสำคัญเลยแหละพิชิตความรวยได้ยินแว่วๆอยู่
<laughs>
อืม
17กับตัวนี้แหละ
เก้า
07กับตัวนี้แหละ
น้ำเพิ่น
สูตรนี่แหละพี่น้อง
<laughs> เบิดปี
สูตรนี่ละ
อยากรวยก็ซื้อเอา
<laughs> ฟังแต่ว่าพิชิตความรวยเนี่ยเตี้ย
ความรวยงวดที่แล้วออก 9
ชิดความรวยรวยอย่างเดียวบ่ค่ะ
8 1 4 1 7
9814
เอาพี่น้อง
ข้างล่างออก61เนาะ
อืม
ครับผม
61สูตรพิชิตความรวย
ข้างล่างมันออก 61
61
แม่นค่ะ
แม่ซื้อแต่สามตัวสองตัวเอาเนาะเสียดาย
7
อืม
8
78
9 0 1 2 3 4
อืม
5 6
อาจารย์เขียนแบบฝรั่งเล่เลยพี่น้อง
7
FC สูตรเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรเฮ็ดเองเนาะปู่เนาะ
8
ครับผมเนาะ
ฟังแม่ของหน้าเดือนนี่แม่ ของสุดท้ายแม่ของเรามาเด็ดอีหลีเดือนเรา
7
4
4 8 47 48นะ
8 5 7
อืม
5 8
58ปู 4กับวงกลม อ๋อบอกว่ามันวงกลมนี่เรามาหาแห่งนะมาหาแห่งจึงประกาศไปเลยวงกลม
แต่
ของปูต้องหมึกสี
อ่า
หมึกสีเน้นๆออกเต็มๆบ่ได้กลับพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เน้นเน้น 8กลมเลย
เน้นๆเลย
อ้าว
นี่แหละ
เม็ดเดียวเน้นเม็ดเดียว
นี่ละนี่ละตัวนี้ละ สูตรนี้พร้อม
อืมตัวเดียวนี่บ่ปู
สูตรนี้พร้อม
ตัวเดียวสูต
อ่า
รพิชิตความรวยเหลือตัวเดียว
สูตรนี่ละแตกดี
อืม
แต่พิจารณาเนาะ เฮาหาได้ตัวใดเฮาก็เอาหั่นละ
ครับผม
เป็นแค่แนวทาง
<laughs> เอาบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อ่า
บรรยากาศมีสายบุญสายหยังเพิ่นมาเนาะก็สิเสียงอันนั้นแน่ก็
อ่านี่สายบุญ
อันนี้ในสูตรพิชิตความรวย
ครับผม
สูตรพิชิตความรวย งวดที่แล้วก็แตก
ครับผม
17 เนาะ วันนี้ก็ตัวนี้ติดดับสลับฝั่งมาฝั่งนี้ก็จับใน47 48 57 58เน้น58เม็ดเดียว
ครับผม นี่ละสูตรนี้ละพี่น้องสูตรนี้ละ
อืม
เน้นๆให้ได้เด้อ
สลับสูตรเพราะว่าสูตรปกติ
แม่น ขอเหรียญอันนี้จักเหรียญอีกนี่เด้อให้บักปะอันกีตาร์
จับใส่ตัวนี้แต่ว่าชุดนี้ดับ
เหรียญ
จับมาใส่ฝั่งพี่บัดนี้
อันหยังก่อนน่าเกี่ยวซับแหม่
อืม
กับ
บ่อันนี้
เอาเลขท้ายนี่มาตั้งรวด 789 012 3 4 5 6 7 8
ให้ร้าน จะไปเขียนป้อนร้านฝันเห็นผีอยู่ซั่น
ตัววิ่งลูดบนล่างเริ่มเขียนบนล่างตัวละ
นี่
อืม
บ่แม่น
สูตรนี้เป็นสูตรบนล่างเนาะ
น้ำเจ้าซับมันร้านฝันเห็นผีว่าซั่น
สูตรนี้เป็นสูตรบนล่าง
เอ้า
หน่อยๆขอเขามาให้ผมไม่เด้อกันกับอันสายอันนั้นมันสั่นสาย
ติดตามกัน สูตรนี้เป็นสูตรบนล่างเด้อสูตรนี้เป็นสูตรบนล่าง
สูตรบนล่าง
ออกมาได้ทั้งบนทั้งล่าง บ่แม่นว่า
วิ่งลูด 8รอง7
บ่แล้วบ่ซื้อหลายออกมามันยากมันซื้อมันเสียเงิน900
เด่นแปดเนาะค่ะปู่
สูตรตำแหน่งมันตำแหน่งที่เลข 8ตำแหน่งที่เลข8
เสียไปแต่ไปซื้อเลขอันใหญ่อันนั่ง
อืม
รองเลข7
มากันมา บ่สิให้เฮาไม่ได้ไทยนำใช้ปากกา
นี่คือ สูตรเดินดีข้าม3 ปีแล้วสายรูดสายวิ่งไม่ควรพลาดอันนี้
โอ้
ครับผม
3 ปีแล้วบ่พลาด
สายรูดสายวิ่งไม่ควรพลาด
อืม
เบิ่งสูตรนี่คือจังเฮ็ดเป็นแต่ง่ายคืออย่างนี้พี่น้องเด้อเพราะว่าปู่ก็
เออ เพิ่นได้เขียนปั๊บปั๊บ
เอาตัวมันออกแล้วมาจับใส่ให้
จับใส่รถ
เจ็บ
นะ
สูตรพิชิตความรวยนี่ข้ามปี3
ต่อ
ปีแล้วยังไม่ทันหลุดอยู่
ครับผม
งวดที่แล้วก็
บ่ได้เฮ็ดดอกมันมึงเฮ็ดกินแล้ว
0717 0818เนาะก็เน้น
ครับผม
17 อืม
ต้องตกตะป่าไป
เต็มๆออกบนไป
เด่นหนึ่ง เด่นหนึ่ง
อันนี้เฉพาะสูตรพิชิตความรวย
ตามของไม่เกี่ยว
ครับผม
ก็ไปติดตามเลข
อืม
แนวทางเลขซองประมูลเพิ่นเนาะ
อันนี้ในเฮาโทร
อ่า
อ่า
เลขซองประมูลมัน
เลขซองประมูลล่าง
ค่ะ
เอาประมูลล่าง
หลังจากหนาไม่เลยค่ะอาจารย์หนาไม่เลยค่ะ
บ่มีก็บ่มี
เลขซองประมูลล่าง
เปิดไปเลยค่ะ
นี่เลยบ่
ชัดเจนไปเลยค่ะเอาไปเลยค่ะ
ครับผม
FC สิได้
ซองประมูลล่าง
อ่า
พิจารณา
วันที่16
สั่งให้กินสั่งให้
หนึ่ง
เดือน7
อันนี้สูตรยังถูกกัน
โอ้ยต้องเฮ็ดแต่เช้าแล้วกันวาง
2
ส่องประมูล
5
โอ้ซองประมูล
6
ต้องเฮ็ดแต่เช้า
5 เลขล่าง
บอกไอ้กินเลยเดี๋ยวกินมาฟังเพิ่นเว้าก่อน
เลขล่าง
อืม
2
ซื้อปลาผ้าอันนี้พี่น้อง แล้วก็ตำบักหุ่งพวกมันรับแขกเพิ่นสิมา
2 60,000
เบิดเงินไปให้นั่นล่ะ บ่มีเงินได้เบิดเลย อัน หมอเขาเด้อ
เออเออ
เดี๋ยวเบิดแขกกับสมมุติว่า
โอเค
เลขล่าง 2 60,000
เขียนบัญชีเบิด
ครับผม
ไปซื้อแนวชุดดี
งวดนี้ได้มาตัวเดียว
โอ้ตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
โอ้ตัวเสียสิมาเป็น
ตัวเดียวเลย
มาตัวเดียวนะ
ตัว
เจ
เด็ก
เสียสิมา
าะเม็ดเดียว
สอง ตอนนี้งวดนี้มาตัวเดียวพี่น้อง
เจาะเม็ดเดียว
อื
2
52
แซ่บคือจัง
เจาะเม็ดเดียว
52
ตัดสินใจง่ายขึ้นก็เก่าแล้ว
ปกติสิได้2ตัวเด้
ครับครับผมแมน
แต่วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นให้มาเม็ดเดียวชุดเดียว
ครับผม
ซองประมูล
อืม
อยู่ใกล้ๆเฮาอยู่ดอก
อืม
ไม่ต้องกลับ
ครับผม
ล่างอย่างเดียว
โอเน้นล่างพร้อม
ล่างอย่างเดียวซองประมูลล่างนี่
ครับผม ครับผม
ซองประมูลล่าง
เขาได้อยู่จ้าเขาเลย
ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียว
มหาเฮงกับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ไม่ต้องกลับ
เฮ็ดจังซี่เฮาซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นมาทอด
ครับผม
เพิ่นว่า ทอด
ผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าไม่ต้องกลับงวดนี้
บ่ต้องกลับ
อืมเน้นสุดๆเลย
ไปอย่างเดียวนะคะปู
ไม่ต้องกลับ
ห้ามกลับเลยพี่น้องเอ้ย
ไปเดินทางอย่าง
<laughs>
เออ
เดียวใช่กี่
แต่ว่าอย่าประมาทเดี๋ยวจะหงายเงือบ
อืม อย่า <laughs>
<laughs> เดี๋ยวหงายเงือบก็มีการ
อืม อืม
สำหรับผู้งบหน่อยเนาะ
ครับผม
ค่ะ
สำหรับผู้งบน้อย
เป็นทางเลือกเด้อพี่น้องเป็นทางเลือกเนาะ
ค่ะเป็นเพียงแนวทางนะ
ผู้งบน้อยเป็นแค่แนวทางเขามีเลขดีเลขเด่นเขาก็จับมาใส่
อืม
ทำมาหาเนาะเพิ่น
มักตัวใดเขาก็จับมาใส่เลขเพิ่น
อืม
โอ
เที่ยวนี้เพิ่นให้มา
้
เพิ่นได้มาเลขตัวเดียวปกติแล้วสิได้มา2ตัวมาตัวหนึ่งเนาะ2ตัวมาตัวหนึ่งเที่ยวนี้ได้มาตัวเดียว2ตัวมาตัวหนึ่งเที่ยวนี้มาตัวเดียว
มาตัวเดียวโคโล
ครับผม
ไม่ต้องกลับ
อืม
นี่คือเลขประมูล
อืม
เลขซองประมูลเดินดี3ปี
ครับผม
3ปียังไม่เคยหลุด
แคปภาพนะคะ
ประมูล
เอาแคปภาพเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ล่างนี่เลขล่าง
เตรียมปากกามาให้ฉันแหน่ฉันสิจดมันเอาตัว
อืม
เน้นมัน ว่าอันเดียว
เลขประมูลล่าง
เอาไปประมวลใส่กันเด้อพี่น้องเด้อไปผู้ใดมักตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง
แม่นค่ะ
เนาะ
แม่นค่ะ
บ่ใช่ว่าอันนั้นให้เป็นแนวทางเพิ่นให้เป็นแนวทางมาพี่น้อง เพราะว่าก็มีอาจารย์เพิ่นมีหลายสูตร
เปลี่ยนแบบ
อ่า
มัน อะไร
ใส่บ่เป็นตัวซั่นคือบ่เฮ็ดให้10
ว่า
บาทเนาะ
<laughs>
อะไร
เออ
โอ้ ส่วนมากจกแต่โทรศัพท์ออก
อืม
อ้าวเลขประมูลล่าง
มานะ
เอาแคปนะ
เอาเลขยังตัวบ่เนี่ย
ตัวใดเน้นเน้นเฮาน่ะเน้น
อ่า ค่ะ
อืม
เดี๋ยวมันสิเข้าในผิดได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันคน
<laughs>
ละต่างจังหวัด <laughs> คนละประเทศ
เราอยู่คนละจังหวัดนะเนาะกำลังใจเลยนะคะ
<coughs>
52นะคะปู
52เม็ดเดียวรถ
อ่า
ถ้าไผมักคันไผมีเลขก็มาติดเลขเพิ่นน่ะของเพิ่นบ่ทันหลุด
ครับผม
คือหานี่แหละนะคะ
งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้6เห็นบ่เพิ่นให้ 60 ออก
แม่นแม่นโอ
ค้รับผม
61งวดที่แล้ว60ออก 61งวดนี้เฮาจัง
อืม
ไผมักนำเพิ่นก็เอาไผบ่มักก็หาตัวใส่
ค่ะ
มีเลขดีเลขเด่นในใจก็นำมาเป็นเลขติดได้เนาะนำมาเป็นเลขติดเอา
อืม สูตรอาจารย์มีไปครับ
สูตรของอาจารย์วิ่งบนเงินล้านบ่มีแล้วเนาะแห่งเขียนพวก
ครับผม
แข่ง
เอา
วิ่งบนเงินล้าน
บรรเลงพร้อมเลยพี่น้อง
มัน
วิ่งบนเงินล้านห้ามซื้อเดี๋ยวมันสิรวย
อืม ฮะ
<laughs> ห้ามซื้อเดี๋ยวมันสิรวย
ไหน
<laughs> ให้ดูเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง
เออ ขั้นอยากด้วยบ่ต้องซื้อตัวนี้
มั่ว
เอาบ่
ถ้าซื้อเดี๋ยวมันจะรวย
โอ้ยฟังกลับกันแล้วพี่น้อง
ถ้าซื้อเดี๋ยวมันจะรวย
เออ
ไม่ต้องซื้อดูไปก่อน
เออ
เป็นหนี้เป็นสินเป็นล้านก่อนค่อยซื้อ
เออเพราะว่าตัวนี้คือ
เพราะว่าให้มา3 ปีแล้วไม่มีใครถูกเพราะให้เลขไม่เคยถูกเลย
เออ
<laughs> ก็เลยไม่มีใครได้สักคน
เออ
วิ่งบนเงินล้านเอา
เอาพี่น้อง
วอลเลนนี่ซื้อเด้อ FC
ครับผม
เบิ่งเพื่อความสนุก
ผู้เพิ่นติดตามเพิ่นรู้อยู่ครับเนาะเพิ่นรู้ดีอยู่
เนี่ย อ่า
เนาะผู้ใดผู้เพิ่นติดตาม
อาจารย์ให้เลขบ่ค่อยถือดอก
อืม
วิ่งบน 9
เก้า
อืม
2 ตัว 91
อืม
92
โอ้เก่ามาก บนนะคะเนี่ยอืม
97 95
95ยัง
791
อืม
สามตัวนี่ระวังไว้
เอาเจ็ดมาใส่
792 795
อืม
295พิเศษสุดเลย พิเศษสุดๆ
ครับ
เดี๋ยว295 791 795 297กับตัวเดียวกันนะครับตัวนี้
อื
เพียงแต่กลับกันให้ตรงๆปู่
ม
45อันนี้บนอย่างเดียว
เอาในข้างบนค่ะ
บน
โอ
อย่างเดียว
้มีชุดบนมีชุดล่าง
ยังไม่ตัดแต่จะเน้นให้1ชุด
ครับผม
บนอย่างเดียว
อันนี้ของปู่45
อันนี้
สูตรเพิ่น
เลขถล่มเจ้ามือ
อืม
ปู่ 45เลขถล่มเจ้ามือ
<laughs> เด็กชุดถล่มพี่น้อง
เจ้ามือหามเบิ้งได้
อืม
<laughs> เดี๋ยวเจ้ามือจะเอาไปอั้น <laughs> ปู่ 45นี่เลขถล่มเจ้ามือ
มีคนยิ้มหวานไม่ทายแล้ว
นะ
ยิ้มหวานไม่ทายอยู่ข้างๆนี่
ถ้า
อืม
อืม
ปู่ 45เลข
ได้ยินว่าฝันดีขนาด
พารวย
ไป
<laughs>
ให้เพิ่นเว้าจบผู้เดียวเพียงแต่ได้เว้าเฮ็ดหยังซื่อๆเฉยๆไปตัว
เออ <laughs> มียิ้มหวานไม่ทายแล้วพี่น้อง
เออเจ็ด
เนาะ เอาเป็นสูตรของอาจารย์เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี่ครับผมเนาะ
ลง
สุดเต็ม
อืม
บนอย่างเดียว
ครับผม
สุดๆ95 92
95 92
อ่า
95 92จัดเต็มเลย
เน้นเน้น เน้นเน้นได้อพี่น้องเด้อ
มันถือลายมันบ่ล่ะกันมันอยู่ในจอเพิ่นซ่ากันบ่ถือกัน
92 95
95
ครับ
กันบ่ไว้มาใส่
ไม่ต้องกลับ
อืม
ซื้อหลายด้วยหลาย
หมุนมาใส่กล่องแน่หมุน
ครับผม
บ่ซื้อบ่ได้
มาใส่กล่องแน่น่ะ
อื
<laughs> บ่ซื้อบ่ถือก
ม
หมุนไปหา
คันบ่ซื้อตัวนี้บ่ได้ถือแค่
บ่ ไม่มีเลขตัวนี้อย่าไปเสียสตังค์เด็ดขาด
ครับผม เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อ
เอาตามนี้เนาะ
แคปหน้าจอเอาครับผมเนาะ
บ่ตดบ่ นั่นเนี่ยว่าตรงๆเลยแมันบ่
บ่ตัว ตรงๆเลย
ว่าคือใจเด็ดแต่ว่า
อืม
อัน
มัน20 บาทมันบอก
นี้บ่รอหรือบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
<laughs> เอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วครับเด้อสูตรของอาจารย์เพิ่นเองเนาะ
ได้ จัดให้เลย นี่สูตรของอาจารย์สูตร
ครับผม
วิ่งบนเงินล้านถล่มเจ้ามือ
ครับผม
วิ่งบนเงินล้านถล่ม
อ่า
เอาเลยแม่
เจ้ามือ
ถึงไหนแม่ครับ
อ่า
เดี๋ยวจังไทยก็ได้ดอกบ่ท่านได้ไปไสดอกบ่ได้เฝ้า
บนได้ไหม
<laughs>
วิ่งบนเงินล้านถล่มเจ้ามือ
ครับผม
อันนี้เขียนให้ เลขถล่มเจ้ามือ
ถล่ม
เลข
เลขถล่มเลยพี่น้อง
บน
อืม
งามกว่านี้
เอาให้ข้างเหลืองเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ถล่มเจ้ามือ
<laughs> อืม
ถล่มเจ้ามือ
ครับผม
รับรอง
มื้ออื่นถวาย
เจ้ามือ
อืม
อย่าเข้ามาดูเด้อ
อืม
งามกว่านี้
เจ้ามือห้ามเบิ่ง
ในช่วง
เม่นเห็นแล้วก็ซื้อๆไว้
เลขบนถล่มเจ้ามือ
เออ
เนี่ย
เลขอีหยังเนาะนี่
ทายเอาบานนี่
เอาพี่น้อง
เลขอีหยังนี่เพิ่นให้เลขหยังกัน
ฝาก FC เนาะธรรมดาเป็นแนวทาง
ไทยเฮาแหละถล่ม
รัฐบาลไทย
ถล่ม
เป็นแนวทาง
ถล่มเจ้ามือสิโอ้16
อ่า
ครับผมเนาะ
เล
เอาแต่
ตามนั้นได้อพี่น้องได้อขอให้มีโชคมีชัยเพียงกันครับผมเนาะแคปหน้าจอเนาะครับเนาะ
ขลับถล่มเจ้ามือ พอได้เป็นแนวทางเนาะรุ่นเพื่อความสนุกสนานไป
อืม ครับผม
ผู้มักเนาะค่ะเนาะของผู้
ผู้มัก
อ
ค่ะ
ตัวเน้นๆของอาจารย์ก็ให้สุดๆแล้วนี่
ืม
อืม
ไผบ่ซื้อก็บ่ได้เงินแล้ว
อืมเห็นว่านั่น
มีแต่เบิ่งซื่อๆ
อ่า
3-4 ปีมานี่มีแต่เบิ่งซื่อๆบ่มี
ครับผม
กดไลค์ให้เนี่ยค่ะ
ผู้ซื้อ
อืม
กดไลค์ให้นะบ่ต้อง
อืม
มีแต่เบิ่งซื่อๆคันซื้อนี่เงินใส่กระสอบไปเบิดแล้วแต่ละงวดเนาะ
อืม อ่า ครับผม เข่าตลอดเด้อพี่น้องเด้อเข่าตลอดเด้อ
สายรูดสายวิ่งไม่ควรพลาดนะ
อืม
9 เม็ดเดียว
เก่าเนาะค่ะ
อาจารย์ให้เน้นเด่นไปที่92 95ไผมัก1เอา91นะพี่น้อง บางครั้งต้องติดตามอาจารย์ดีๆมีสับขาหลอก
อืม
บ่เห็นแต่นี่792ก็ยัง297นี่เห็นว่ามีสับขาหลอก
อืม ครับผมโอ้ตัวเดียวกัน อ
<laughs> บางคืรั้งเน้นสุดๆคือตัวไหนก็แสดงว่าจะพยายามอยู่แถวๆนี้แหละ
ม
มันอยู่ในนี้
นี่แหละในนี้แหละ
ค่ะ
เดี๋ยวเจ้ามือเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นสิเอาไปกันพยายามไปซื้อเอาซะก่อน
อืม <laughs> เอาก้อนเพิ่นสิกันนะพี่น้องเด้อ
อันนี้เลขลับถล่มเจ้ามือ
เบิ่งคลิปแล้ว เบิ่งคลิปแล้วอย่าซ่าเด็ดขาดเอาก้อนเจ้ามือเพิ่นกัน
บ่เห็นจริงงวดที่แล้วข้างบน
เนาะ พี่น้อง
161718ไม่ต้องกลับเห็นว่า
ครับผม
ข้างล่าง161718ไม่ต้องกลับออก61หงายเงือบเลย
<laughs> เอาขอให้มีโชคมีชัยไปกัน
ปวดดวงแล้วคุณมาปวดรอบที่สองดิ
ค่ะสาธุค่ะ
ขอให้มีโชคมีชัยไปกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาให้รวยๆเด้อ
สวัสดีครับ
เฮงๆรวยๆ